สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงการแต่งประโยคในคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือหลักภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า แปดสิบเก้า ก่อนที่เราจะมาแต่งประโยคนักเรียนมาดูความหมายของคำก่อนนะคะ ซึ่งครูให้นักเรียนไปอ่านบ้างแล้วใช่ไหมคะ อ่าอย่างเช่นคำว่ากตัญญูหมายถึงรู้คุณท่าน กระชอนหมายถึง เสียงดังกระชอนใช่ไหมคะ สนั่นหวั่นไหวพวกนี้ ขอขมา ก็คือการขอให้ยกโทษให้นั่นเอง เขียวชอุ่มหมายถึง เขียวสดชื่น ชำระ ชะล้างให้สะอาด พะวงก็คือความกังวลห่วงใยนั่นเอง ภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ วาสนาบุญบารมี สวัสดีคือความดีความงาม อนามัยก็คือความไม่มีโรคนั่นเอง นะคะ อันนี้คือความหมายของคำ นอกจากนี้เปิดไปที่หน้า เก้าสิบ เรียนรู้ประโยคนะคะ เรียนรู้ประโยคนักเรียนลองดูตัวอย่าง พ่อแม่มีภาระในการเลี้ยงดูลูก เขาให้คำว่าภาระมาใช่ไหมคะ ประโยคนี้พ่อแม่เป็นประธานของประโยค มีคือกริยา ภาระ ในการเลี้ยงดูลูก อันนี้คือรูปแบบของประโยค เวลานักเรียนแต่งประโยคนักเรียนอย่าลืมนะคะ ประธาน ประธานคืออะไร ประธานก็คือชื่อต่างๆ นักเรียนสามารถนำมาแต่ง ขึ้นต้นประโยคได้ อันนี้เรียกว่าประโยค บางคนแต่งประโยคมา อยู่ๆก็ไม่มีประธาน ฉะนั้นการแต่งประโยคต้องมีประธานนำหน้าคำนะคะ นำหน้าประโยคนั้นๆ ประธานก็คือคำที่เป็นคำนามก็คือชื่อนั่นเอง ชื่อสิ่งของต่างๆ หรือชื่อคนชื่อสัตว์ก็ได้ ชื่อสถานที่ก็ได้ นักเรียนสามารถนำมาแต่งประโยคได้นะคะ อย่างเช่นน้องพะวง คำว่าน้องเป็นประธาน คนกตัญญู คนเป็นประธานของประโยค ใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนี้ ครูให้นักเรียนไปอ่านเองศึกษาเองดูนะคะ เราแต่งประโยคมาหลายรอบแล้วนะคะ ให้นักเรียนแต่งให้ถูกต้องด้วย วันนี้ครูจะให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดไปแต่งประโยคลงในสมุดดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ ครูบอกให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ ครูให้คำมา เช่นคำว่าชำระ คุณแม่นำเงินไปชำระค่าโทรศัพท์นะคะ คำว่าชำระนั่นแหละคือคำที่ครูกำหนด ทุกประโยคจะต้องมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะ ครูให้สิบข้อนะคะ วันนี้ เพราะข้อหนึ่งครูให้เป็นตัวอย่างไปแล้ว ให้นักเรียนไปแต่งประโยคนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะถ่ายคำลงในหลังคลิปอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไปดูเป็นตัวอย่างแล้วนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคลงในสมุด ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือให้สวยงามด้วยนะคะ บางคนลายมือเนี่ยส่งมาครูอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลย ไม่ชัด นักเรียนเขียนให้ชัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย